สรุปความเคลื่อนไหวแคมป์ซีเกมส์นะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับวันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับโดยที่วันนี้ครับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยเนี่ยก็ได้ทำการฝึกซ้อมนะครับในช่วงอาจจะต้องบอกว่าไม่ใช่ช่วงเย็นแล้วครับเป็นช่วงบ่ายนะครับไปที่สนามเปียคันลิชนะครับ Training Ground หรือว่าเปียคันลิชสวายเลียง Training Ground นะครับก็เป็นสนามที่อยู่ใกล้ๆกับสนามมรดกเตโชซึ่งวันนี้เนี่ยการเดินทางต้องบอกว่ารถติดมากๆนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงทั้งที่ระยะระยะทางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก โลประมาณนี้ครับแต่ว่ารถค่อนข้างติดนะครับเพราะว่าตรงกับวันที่มีพิธีเปิดกีฬาซีเกมนะครับที่สนามมรดกเตโชพอดีก็เป็นช่วงที่คนกำลังเดินทางเข้าสนามเลยนะครับรถติดมากแล้วก็สนามเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยพอไปถึงสนามครับสนามก็มีสองสนามนะครับแต่ว่าสนามที่เขาเปิดให้เราใช้เนี่ยเป็นสนามที่เป็นหญ้าใบใหญ่นะครับอีกสนามหนึ่งเป็นหญ้าใบเล็กครับก็น่าเสียดายที่เราไม่ได้ซ้อมอีกสนามหนึ่งเพราะอีกสนามหนึ่งเนี่ยหญ้าใบเล็กแล้วก็พื้นสนามดีมากๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ซ้อมกันที่สนามที่เป็นหญ้าใบใหญ่อีกเช่นเคยนะครับก็เท่ากับว่าซ้อมหญ้าใบใหญ่เนี่ยต่อเนื่องกันสามวันติดๆกันเลยนะครับโดยที่วันนี้ครับการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยเน้นการเข้าทำเป็นพิเศษเลยครับรูปแบบการโจมตีต่างๆนะครับแดดค่อนข้างร้อนทีเดียววันนี้เนี่ยผมเช็คในโทรศัพท์สามสิบเจ็ดองศาแต่คาดว่าถ้าวัดจริงๆเนี่ยน่าจะมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าแดดแรงมากๆนะครับคือโค้ชหละก็ต้องการให้นักเนี่ยนักเตะเนี่ยปรับสภาพร่างกายเนี่ยให้ เหมือนกับตอนแข่งจริงในวันพรุ่งนี้นะครับที่จะพบกับมาเลเซียในช่วงเวลา สี่โมงนะครับวันนี้ก็นี่คือแคมป์ ของทีมชายนะครับโดยที่ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยครับมีโปรแกรมพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับในวันที่ หก พฤษภาคมเวลา สี่โมงเย็นถ่ายทอดสดทางช่องวันและ T Sports เจ็ด นะครับก็ห้ามพลาดนะครับเกมนัดที่สองตอนนี้เรามีสามคะแนนเท่ากับมาเลเซียครับส่วน ทัพชบาแก้วครับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยซ้อมกันที่สนามเดียวกันเลยนะครับคือทีมชายเนี่ยเริ่มลงซ้อมประมาณบ่ายสามโมงสิบห้านาทีส่วนฟุตบอลหญิงเนี่ยก็มาซ้อมหลังจากนั้นนะครับซ้อมประมาณเกือบๆจะห้าโมงและสี่โมงสี่สิบห้านะครับก็ซ้อมสนามต่อจากฟุตบอลทีมชายเลยนะครับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยวันนี้ก็ ใช้เวลาฝึกซ้อมก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเน้นไปที่แท็กติกแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับก่อนที่จะเจอกับสปป.ลาวครับโดยวันนี้เนี่ยทีมหญิงก็คงจะเน้นเป็นพิเศษในเรื่องของการเข้าทำนะครับแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมนัดแรกนะครับที่ยิงสิงคโปร์ไปได้ สี่ศูนย์ แต่ก็ยังต้องมีอะไรต้องปรับอีกนะครับตามที่โค้ชก้างให้สัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากับสปป.ลาวครับวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับฟุตบอลหญิงเนี่ยจะแข่งขันนะครับในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับแข่งตรงกับทีมชายเลยนะครับฟุตบอลหญิงพบกับสปป.ลาวเวลา สี่โมงเย็นวันที่ หก พฤษภาคมนะครับถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน T Sport นะครับย้ำอีกครั้งว่าฟุตบอลหญิงเนี่ยถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน T Sport นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อัปเดตแคมป์ซีเกมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแมตช์การแข่งขันเราจะลงคลิปพิเศษต่างๆให้นะครับ ระหว่างที่เอ่อเราอยู่ในห้องแต่งตัวหรือว่าในสนามกับนักเตะทีมฟุตบอลชายนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ครับสำหรับแคมป์ซีเกมจากประเทศกัมพูชาครับ